นี่ทุกคนดูกระบอกฉีดน้ำนี่สิใช้กับภาชนะอะไรก็ได้ หรือจะเลือกแบบครบชุดที่มากับถังทางร้านก็ได้นะ แต่ถ้ายังไม่หมดจะมีแบบ ห้า ลิตรและ แปด ลิตร แต่ถ้าใครใจร้อนจะเอาแต่กระบอกฉีดน้ำก็ได้ เพราะเขาจะมาพร้อมกับอุปกรณ์ให้ครบเลย เป็นกระบอกฉีดน้ำไฟฟ้านะครับ สามารถเปิดปิดได้ที่ตรงนี้ มีฟังก์ชันความแรงเลือกได้ สอง ระดับ แล้วที่ใกล้ๆกันจะเป็นที่ชาร์จแบตแบบ ยู เอส บี Type C นะครับ สามารถเลื่อนปรับระดับความยาวได้ด้วย โดยไม่ต้องกังวลว่าจะยื่นมือไปไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวคุณชายหนึ่งจะต้องปรับระดับความสั้นให้มันเท่าเดิม เดี๋ยวไปดูออปชั่นเสริมตัวต่อไปนะครับ เพราะกระบอกฉีดน้ำไฟฟ้าตัวนี้จะมีหัวมาให้เปลี่ยนได้ถึง สาม แบบ เดี๋ยวคุณชายหนึ่งจะพาไปดูนะครับว่ามีแบบไหนกันบ้าง ตัวที่ถอดไปนี้จะเป็นแบบสเปรย์หมอกนั่นเองนะครับพ่นออกมาแบบฝอยละเอียด ส่วนแบบที่สองนะครับจะมาแบบแบน น้ำที่ออกมาจะเป็นแบบแนวนอนนะครับ ไปใช้ได้ดีกับพื้นที่ที่ต้องการลักษณะแบบนี้ได้เลย เดี๋ยวหัวชนิดสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวคุณชายหนึ่งจะพาไปดูพร้อมกัน เขาจะออกมาเป็นเส้นแบบนี้นั่นเองนะครับ ทุกคนคิดว่าหัวแบบที่สามนี้ไปใช้กับลักษณะงานแบบไหนได้บ้าง ทุกคนอย่าเพิ่งเชื่อนะว่าของเขาดีจริงไหมจนกว่าจะได้ไปลองเอง